ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย ปิดฝ้าแล้วครับฝ้าอันเดิมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นรูๆหน่อยเพราะเขาใช้ของเดิม เช็ดผนังให้ด้วยนะครับ งานเราละเอียด ดูหน้าคนเช็ดก่อนครับ รู้รู้ จะมีอะไรอธิบายกับเมียไหมครับ ครับ ถ้าถ้าเมียไม่มานี่จะไปบวชแล้วใช่ไหมครับ เห็นว่าจะเข้าวัดแล้วใช่ไหมครับ ดูทีมงานเรา เช็ดทุกแผงครับ ละเอียดยิบ แต่ทำไมเมีย ทิ้งไม่รู้ <laughs> เอาครับพูดหยอกกันเล่น เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นรูนะครับ ซึ่งเจ้าของเขาไม่เอาคอกปิดนะครับเขาจะให้ช่างมาเก็บ ปิดปูนไปเลยครับเดี๋ยวเขาจะทาสี นี่ครับ นี่ครับช่างไฟในตำนานเรา ช่างใหญ่เรานะครับเนี่ยอยู่กับพัดลมคู่ใจเขาครับตัวนี้ใครแตะไม่ได้เลยครับ ตัวนี้ก็ทีมงานเรากำลังเข้าตู้ นี่ครับลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วปิดฝ้าปิดอะไรเรียบร้อย รอระบบ ลองไฟนะครับ เป็นงานเดินท่อ อี เอ็ม ที นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่ง นี่ครับเสร็จแล้ว เป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ มี A ก็ประมาณนี้ครับปิดฝ้าเรียบร้อยครับ ถ้าใครอยากดูระบบบนฝ้าก็ ย้อนไปดูใน อี พี หลังๆนะครับ ที่ถ่ายให้ดู ประมาณนี้ครับ ชั้นนี้ไม่มีคนอยู่นะครับเขาจะทำทิ้งไว้เฉยๆแบบว่าอันไหนเก็บใช้ได้ก็ใช้ไป แต่ระบบนี้ทำใหม่หมดนะครับ อย่างเช่นหลอดไฟนี่เขาก็อันเก่า แค่เราเปลี่ยนหลอดขาเดิมนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับฝ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ห้องน้ำ นี่ช่างเราครับโอเคครับเจอผม อี พี หน้า